สวัสดี <coughs> สวัสดีครับ วันนี้พามาชมห้องที่ unio จรัญสามนะครับ ห้องนี้อยู่อาคาร J ชั้น หก นะครับผม เป็นห้องที่เพิ่งว่างเลยนะครับผม เป็นแบบหนึ่งห้องนอน เปิดประตูเข้ามานะครับ เราจะเจอกับโซน living area นะครับ ที่ทางเจ้าของนะครับเขาทำผนังใหม่นะครับ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็มีไฟ เป็นโคมไฟดาวไลท์ให้ด้วยนะครับด้านซ้ายจะเป็นนาฬิกา มีพรมโต๊ะกลางแล้วก็โซฟาสองที่นั่งนะครับ ขวามือจะเป็นชั้นวางรองเท้านะครับ แล้วก็ชั้นวางทีวี แล้วก็จะมีชั้นวางของด้านบนด้วยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นโต๊ะอเนกประสงค์นะครับเอาไว้ทานข้าวก็ได้ หรือว่าจะเอาไว้นั่งทำงานก็ได้นะครับ ห้องนี้นี่ยังเหลือพื้นที่ว่างอีกเยอะเลยนะครับ สามารถ ขยับขยับตัวเฟอร์นิเจอร์ได้เลยถ้าคุณลูกค้าต้องการนะครับ เพื่อปรับเปลี่ยนการใช้งาน แล้วก็ที่ไฮไลท์เลยก็จะเป็นประตูกั้นตรงนี้นะครับ ที่จะกั้นระหว่างห้องนอนกับห้องนั่งเล่นที่ เป็นแบบสามตอนนะครับ ที่เปิดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ จะเข้าทางซ้ายก็ได้ จะเข้าทางขวาก็ได้นะครับ เพิ่มพื้นที่การใช้งานให้กับห้องนี้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปในห้องนอนนะครับ ก็จะพบกับเตียงขนาด ห้า ฟุตนะครับ มีฟูกสองชั้น แล้วก็ด้านบนจะมีไฟดาวไลท์ให้ด้วยนะครับ เวลาอ่านหนังสือตอนกลางคืนนะครับ ก็เปิดแค่ไฟดาวไลท์ก็ได้นะครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องเปิดหมดเนาะ แล้วก็จะมีม่านให้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็กระจกสามารถเปิดออกได้ มีมุ้งลวดกั้นยุงให้นะครับ ก็วิวด้านนี้จะเป็นวิวด้านนอกนะครับ เห็น วัดพระพระพุทธรูปที่กำลังสร้างที่วัดปากน้ำด้วยนะครับ วิวนี้เลยนะครับ นี่วิวนี้เลย ครับผมด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัวตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้นะครับผมมีโต๊ะหัวเตียงอยู่ด้านซ้ายมือด้วย ถัดไปเดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันครับ ห้องครัวเนี่ยจะเป็นแบบครัวปิดนะครับ มีบานกระจกตรงนี้กั้นไว้ให้นะ แล้วก็มีตู้เย็นหนึ่งประตูนะครับ มีที่วางจานด้านบน แล้วก็มีเตาไฟฟ้าให้นะครับ ไมโครเวฟ แล้วก็มีพวกหม้อเอาไว้ให้ใช้ด้วยนะครับ ชุดจานชามช้อนสามีดอะไรแบบนี้เจ้าของมีให้ใช้ด้วยนะ แล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นเครื่องซักผ้าแล้วก็ราวตากผ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นในห้องน้ำมีส่วนก้านแห้งส่วนเปียกนะครับ แล้วก็โถสุขภัณฑ์ซิงค์ล้างหน้านะครับ แล้วก็ด้านในก็จะมีตัวเป็น เครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็ hand shower ให้ด้วยนะครับ ใครสนใจห้องนี้นะครับ รีบติดต่อมาเลยนะครับ เดี๋ยวห้องจะไม่ว่างเอานะครับ